จะว่าไปผมก็รีวิวเกมเก่ามาเยอะแล้ว คลิปนี้เลยอยากลองรีวิวเกมมวยปล้ำใหม่ๆกันบ้าง กับเกม Retromania Wrestling เป็นเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายปี สองพันยี่สิบ นี้เอง แต่จะทำกราฟิกออกมาสไตล์ย้อนยุคนะครับ ตามรอยเกมในตำนานอย่าง WrestleFest สมัยเกมตู้เลยอะโดยคราวนี้ผู้ผลิตจะเป็นของ Retrosoft นะครับ ที่เอาลิขสิทธิ์มาสานตำนานเกมนี้ไป แต่เกม WrestleFest จะเป็นนักมวยปล้ำของค่าย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทั้งหมด ส่วน Retromania เท่าที่เคยดูตัวอย่างมาจะเป็นนักมวยปล้ำอินดี้เสียส่วนใหญ่ ในส่วนตัวผมยังไม่เคยลองเกมนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกมาลองไปกับท่านผู้ชมเลย ไปลองดูกันดีกว่าว่ามีโหมดอะไรบ้าง อันนี้โหมดคนสู้ตัวตัว สาม คน สี่ คน tag team tag team หก คน tag team แปด คน เล่นได้มากสุด แปด ตัวละครนะครับ อ่ะลองมาดูมีตัวอะไรบ้าง Road Warrior Hawk Animal มาแน่นอน อันนี้จอห์นนี่โอเดี๋ยวนะ จอห์นนี่เรโทรเหรอครับ น่าจะเพราะติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าสตีวีริชาร์ด แชมป์โลก เอ็น ดับเบิลยู เอ นิกออดิส นิกิต้าโคสลอฟ โอ้โห นี่ตำนานเลยนะคนนี้ อ่า แก๊ง Blue World Order มาหมดทุกคน บูมินี่ก็มาด้วย แมทคาโดนออนี่แซกไรเดอร์กับฮอกกินนะครับ แซกเซเบอร์จูเนียร์ วอร์ฮอส ชาวล็อกนี่มาแน่นอน โคคาบาน่าก็มาเหรอนี่ ออสตินไอดอล เฮ้ย ตำนาน เอ็น ดับเบิลยู เอ เจฟคอป โห แต่ละคน ทอมมี่ดิเมอร์นี่เคยเห็นแล้ว โหเฮ้ย นี่น่าสนใจนะออสตินไอดอลเนี่ย คือไม่เคยเห็นแกออกเกมเท่าไหร่เลยนะ อีกคนน่าสนใจที่ผมชอบเลยนะ ส่วนตัวคือเจฟคอฟเนี่ยแหละ อ่ะลองเลือกพี่แกนี่แหละ ลองเล่นดู นี่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ ขอเจอกับคนที่พอฟัดพอเหวี่ยงหน่อยแล้วกัน บูมินี่นี่แหละ เลือกสนาม โอ้โห ปล้ำในโรงเรียนคุยสนามเยอะนะเนี่ย ที่ญี่ปุ่นก็มี อ่าอันนี้สนาม เอ็น ดับเบิลยู เอ ในห้องส่งนะครับ อายุ เจ็ดสิบ ในชายหาด โกดังเก็บของ นี่อะไรโห อันนี้ House of Hardcore ของ Tommy Dreamer นะ นี่ฟิตเนสของ Steven Richard นี่สนามของ Austin Idol เป็นรูปดาว อันนี้อะไรนะ โกดังเก็บเสื้อเชิ้ต อ่ะ ร้านเกมก็ไปสู้ เออ ดี อันนี้ชายหาดอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นของ แซกไรเดอร์กับฮอกกินนะ โห นี่ในนรกเนี่ย ชาวล็อกของอันนี้ War Horse อันนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์ของแซกไรเดอร์กับฮอกกินเหมือนกัน อ่าสนามประเทศอังกฤษ แต่ผมขอลองเลือกของ Austin Idol แล้วกัน จะมีเพลงเปิดตัวนะครับ เป็นเหมือน สามสิบสอง บิตอะไรอย่างนี้ อันนี้บูเวนี่พุงพุ้ยเชียเออทำเหมือนดิ โอ้ มีโลโก้ของแต่ละคนให้ด้วยครับตอนนี้มีประกาศเป็นเสียงนะ เสียงพากย์จริงๆเลยนะ แนะนำตัวว่าฝ่ายนี้เป็นใคร ฝ่ายนี้เป็นใคร พูดโดยรวมนะครับ ระบบการเล่นเหมือนกับ Fire Pro Wrestling มากกว่า WrestleFest นะ คือใครกดทุ่มก่อนได้ก่อน ถ้าเสมอถึงค่อยรัวปุ่มแย่งกัน แต่ถ้า WrestleFest อะต้องคือต้องรัวปุ่มแย่งไง ก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้น โอ้โห ไม่งั้นไม่ไหวนิ้วบวมตายกันสมัยเด็กๆเนี่ย ส่วนท่าโจมตี ทั้งการต่อยเตะและจับทุ่ม จะมี สาม ระดับนะครับ คือเบา กลาง และหนัก โดยจะมีเกจพลังบอกอยู่ เริ่มแรก ทุ่มได้แค่ระดับเบาครับ ถ้าไปกดทุ่มแรงก็จะใช้ได้แต่จะไม่ค่อยติดครับ และเสียจังหวะไป จะต้องโจมตีไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะถึงเกณฑ์ระดับกลางและหนัก หรือไม่ก็กดโพสท่ายั่วคู่ต่อสู้ไปครับ และพอถึงขีดสุดแล้ว และเป็นไฟกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย ถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้ครับ ลองมาดูโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับ อ่ะ มีอยู่เนื้อเรื่องเดียวนะ จอห์นนี่เรโทร เราจะรับบทเป็นจอห์นนี่เรโทรที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา และเราจะเป็นผู้กำหนดเส้นทางการคืนสังเวียนของเขา เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เกือบจะสองทศวรรษ ฉันทุ่มเททั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณให้กับธุรกิจนี้ เพื่ออะไร ฉันเช่ารถเดินทางเป็นพันๆไมล์ และขึ้นเครื่องมาแล้วหลายไฟล์ จนผู้ชมทั่วโลกต่างก็รู้จักชื่อฉัน แต่ตอนนี้ฉันบาดเจ็บ บอบช้ำ จนไม่มีความหวังเหลืออยู่เลย ที่นี่เป็นที่สุดท้ายที่ฉันจะก้าวเข้ามา แต่หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้น สตีวี่อาจจะเป็นหนทางเดียวบนโลกใบนี้ที่จะช่วยฉันได้ นี่จะเป็นยิมของสตีเวนริชาร์ดนะครับ จอห์นนี่เลโท ดีใจที่เจอนายนะไอ้น้องชาย แล้วการฟื้นฟูเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ใจเพิ่งฟื้นฟูเสร็จ ฉันหวังว่านายจะช่วยฉันได้นะพี่ชาย เพราะว่าร่างกายตอนเนี้ยรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาปล้ำเหมือนเก่าได้อีกไหม ก็นี่แหละคือสาเหตุที่นายต้องมายิมฉันไอ้น้องชาย แต่ก่อนหน้านี้ ฉันต้องถามอะไรนายหน่อยจอห์นนี่ นายก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างมาหมดแล้ว เคยได้แชมป์ต่างๆทั่วโลก ได้ปะทะกับนักมวยปล้ำชื่อดังระดับแนวหน้าของวงการ แล้วจะมีอะไรที่นายต้องการมากกว่านี้อีกเหรอ ฉันไม่รู้สิ นายต้องมีเป้าหมายน้องชาย มีเส้นทางที่จะต้องเลือกเดิน ไปลองขึ้นเวทีกันดู ดูศักยภาพนายหน่อยสิ แล้วค่อยพูดถึงเป้าหมายกัน อันนี้จะเป็นการสอนนะครับ แต่ผมจะพูดโดยรวม คือถ้าไม่เคยเล่นอ่ะ ควรจะเข้ามาโหมดนี้ก่อนเลย เพราะโอ้โหตอนเมื่อกี้งมนานมากว่าเล่นยังไง อ่ะ มาสรุปโดยรวม คือเราควรเริ่มเล่นจากเนื้อเรื่องก่อนครับ จะได้ศึกษาวิธีการเล่น เนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องแต่งของจอห์นนี่เรโทรที่โดนหนึ่งในสิบห้าคนนี้เล่นงานจนต้องพักการปล้ำไป ไม่อยาก spoil ครับ ไปลองเล่นกันเองว่าเป็นใคร เพราะเนื้อเรื่องถือว่าน่าติดตามทีเดียว และไม่เชิงเป็นเส้นตรงนะครับ เพราะเราสามารถเลือกจะอยากเป็นสายธรรมะ อธรรม หรือจะเป็นพันธมิตรกับใคร เนี่ยอย่างผมเนี่ยโดน Blue World Order ชวนเข้ากลุ่ม อ่ะลองเปลี่ยนใจดูนะ เป็นอธรรมดู ไม่เข้าร่วมกลุ่ม Blue World Order แกคิดจริงๆเหรอว่าจอห์นนี่เรโทร rockstar แห่งวงการ จะมาร่วมกลุ่มกับลูกกระจอกอย่างพวกแก เฮ้ย จอห์นนี่วางเก้าอี้ลงก่อน นั่นไงครับ เฮ้ยผมถือว่าทำออกมาได้น่าติดตามเลยนะ และเราสามารถย้อนกลับไปเล่นใหม่ครับ จะเป็นคนดีรวมกลุ่มหรือคนดีและไม่รวมกลุ่มกับเขาก็ได้ แสดงว่าเนื้อเรื่องแตกออกเป็นหลายแขนงเลยครับ เฮ้ยน่าสนุกนะ สนุกกว่า ทู เค ทเวนตี้ แน่นอนอ่ะ และไม่ต้องห่วงครับ ทู เค ทเวนตี้ เดี๋ยวจะเอามารีวิวแน่ในอนาคต กลับมาที่เกมนี้กันดีกว่า ลองไปดูโหมดอื่นกันบ้างครับ มีโหมดชิงเข็มขัดทองคำหนัก สิบ ปอนด์ หรือแชมป์ เอ็น ดับเบิลยู เอ โหมดนี้จะเป็นชิงเข็มขัดทองคำ สิบ ปอนด์จาก Nick Aldis นะครับ การเล่นจะเหมือนเกมต่อสู้ครับ คือไต่ระดับไปจนถึง ห้า ครั้งถึงจะได้ชิงแชมป์โลก และพอชิงเสร็จ เราจะต้องป้องกันแชมป์อีก ห้า ครั้งเหมือนกัน แต่จะมีเข็มขัดออกมาโชว์ตอนเปิดตัวด้วย เออ อันนี้ทำดีกว่า Fire Pro Wrestling นะ และถ้าเป็น WrestleFest จะเป็น Hulk Hogan มานั่งนับถอยหลังให้ แต่ในภาคนี้จะได้ Hollywood Nova ที่เลียนแบบ Hogan มาเป็นคนนับถอยหลังให้แทน ส่วนโหมดสุดท้าย Retro Rumble เหมือน Royal Rumble แหละครับ แต่เราสามารถจับกดและทำ Submission ได้ด้วย จะขึ้นปล้ำทั้ง สิบหก ตัวละครเลยนะครับ โดยคู่ต่อสู้จะทยอยขึ้นมาสูงสุดบนเวทีได้ถึง แปด คน และจะมีคะแนนให้ตอนจบ อ้าว แล้วนี่ใครอ่ะ พี่แท็กที่ไหนเนี่ย แอบมาเล่นตอนไหนเนี่ย โอ้โห ขึ้นที่หนึ่งเลย อ่ะ มาดูข้อเสียกันบ้าง เริ่มที่ตัวละครครับ แม้จะมีหน้าใหม่อย่าง Nick Aldis Jeff Cobb และ Austin Idol ที่ไม่เคยปรากฏตัวในเกมมาก่อน ไม่แน่ใจว่าโคคาบาน่าด้วยหรือเปล่านะ แต่ตัวละครอื่นอย่าง Warhorse หรือกลุ่ม Blue World Order เนี่ยที่น่าจะมาแค่ Stevie ก็พอ และอีกหลายๆคนเลยนะครับ มันยังดูไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่อ่ะ เหมือนทีมงานไปตกลงสัญญากับใครอ่ะ แล้วใครตกลงสัญญากันได้ ก็เอามาปรากฏตัวในเกมไปครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมี Undertaker Stone Cold หรือ Kenny Omega นะ คืออย่างของ Fire Pro Wrestling อ่ะ เขาเอาตัวละครดังจาก New Japan มา เกมนี้ก็น่าจะทำเป็นธีมไปครับ จะเป็นธีม เอ็น ดับเบิลยู เอ หรือธีมรวมดาวดังอินดี้อย่าง Rob Van Dam Sabu Taz หรือเจ้าตำนานอย่าง Harley Race The Sheik Stan Hansen หรือตระกูล Von Erich คือมีอีกหลายคนนะครับที่น่าดึงดูดกว่านี้ แต่ว่าตัวเกมอ่ะจะมีตัวละครเพิ่มนะครับ ผ่าน download content ที่ประกาศมาแล้ว สาม ชื่อคือ James Storm เนี่ยทำไมไม่เอามาแต่แรกดูมีชื่อกว่าหลายคนตั้งเยอะ ส่วนอีก สอง คนคือ มิสเตอร์ Huge คู่ปรับเก่าเทเกอร์และยังเป็นอดีตบอดี้การ์ดของเจริโก้ที่หลายคนลืมไปแล้วแหละทั้ง สอง บทบาทเลย และคริสเบย์จาก Impact เท่าที่รู้เหมือนว่าคริสเบย์จะโหลดฟรีนะครับ อีก สอง คนไม่แน่ใจ และอาจจะมีตัวละครเพิ่มมากกว่านี้นะ กราฟิกทำออกมาสวยตามสไตล์เกมสมัยก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่าปัจจุบันน่ะสามารถทำได้เนียนตากว่านี้นะ อันนี้ยังดูแข็งๆอยู่ ถ้าเทียบกับ Fire Pro อ่ะ Fire Pro ชนะขาดเลย แมตช์การปล้ำยังดูไม่หลากหลายเท่าไหร่ครับ นอกจาก Royal Rumble แล้วมีการปล้ำปกติ แล้วก็ปล้ำในกรงครับ ซึ่งปล้ำในกรงอ่ะสามารถจับกดได้ และไม่รู้เลยว่าสามารถปีนออกจากกรงได้หรือเปล่า เพราะว่าเกมไม่อธิบายอะไรเลย อธิบายแค่พื้นฐานการเล่น และท่าไม้ตายก็ไม่บอกนะครับว่าแต่ละคนใช้ท่าไม้ตายอะไร และใช้ยังไง อย่าง Nick Aldis นะครับท่า Cloverleaf คือต้องยืนตำแหน่งนี้เท่านั้นนะ ถึงจะทำได้ ทำให้ต้องงมหากันไปครับ ไม่ก็ดูคู่ต่อสู้ใช้ครับ ระบบการเล่น การใช้อาวุธลำบากมาก เช่นเดียวกับการขึ้นเชือกโจมตีครับ คือศัตรูลุกไวหรือไม่ก็ท่ามันเชื่องช้าเหลือเกินอ่ะทำให้การกระโดดอ่ะไม่จำเป็นเลย โหมดการเล่นยังดูน้อยไปครับ เหมือนซื้อมาวันเดียวสามารถเล่นเนื้อเรื่องจบได้ตั้งแต่วันแรก และเข็มขัดในเกมก็มีอยู่เส้นเดียว ผมเลยไม่เข้าใจว่าจะเอานักมวยปล้ำแท็กทีมมาทำไม ไม่มีโหมดออนไลน์นะครับเกมนี้ก็ต้องชวนเพื่อนมาเล่นในบ้านเท่านั้น ให้คะแนน เจ็ด พอครับผม อันนี้ให้เผื่อในอนาคตด้วยนะ เพราะถ้าตัวละครมีอยู่แค่นี้คือให้ ห้า เลยด้วยซ้ำ เพราะมีตัวละครทั้งน่าดึงดูดและไม่น่าดึงดูดปนอยู่ แต่ถ้ามี ดี แอล ซี และเพิ่มมาเรื่อยๆนะ เกมนี้จะกลายเป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะระบบการเล่นเข้าถึงง่าย ยิ่งแมตช์ Retro Rumble อ่ะ ถึงจะดูมั่วๆนะ แต่โหสนุกมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาเกจไม้ตายเราเต็มอ่ะ เราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลย จะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าเกจพลังจะลดอ่ะ ทำให้เหมือนเราดูมวยปล้ำจริงๆครับ ที่เวลาเราฮึดสู้ขึ้นมา ก็แจกไม้ตายให้ทั่วถึงทุกคนเลย และยิ่งในอนาคตตัวละครเยอะกว่านี้ มันแน่ๆครับ ระบบการเล่นอย่างที่บอกครับ คล้าย Fire Pro Wrestling แต่การวิ่งเข้าโจมตีอ่ะ ผมว่าทำได้ดีกว่านะ ส่วนวิธีการใช้ท่า นอกจากไม้ตายที่เราต้องงมหากันเองแล้ว ยังมีท่าลับอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยลองดูสิครับ โอ้โห รถหวบเลยท่านี้ ก็ต้องลองดูครับ หรือไม่ก็เล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วค่อยถามอากูเอา มีข่าวดีจากผู้สร้างนะครับว่า ถ้าเกมนี้กระแสดีอ่ะ จะมีโหมดผู้จัดการและโหมดสร้างตัวละครมาให้ แต่กระแสดีได้ก็จากการที่เราซื้อเนี่ยแหละครับ สนับสนุนเขา ออกหลายแพลตฟอร์มมากครับ ทั้งคอมใน Steam Xbox One และ Nintendo Switch ส่วน พี เอส สี่ ระบบยังไม่สมบูรณ์ครับ ก็เลยเลื่อนไปก่อน ก็ไปเลือกซื้อหากันได้นะครับ ในราคา สามสิบ ดอลลาร์ ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ซึ่งผมจะแนะนำว่าเหมาะกับแฟนรุ่นเก่า หรือแฟนที่ชอบมวยปล้ำมากๆอย่างผม จะไม่เหมาะกับแฟนที่ชอบสร้างตัวละครเอง สร้างเนื้อเรื่องชอบตัวละครเยอะๆ ดูสมจริง ใส่ท่าได้หลากหลาย เน้นออนไลน์ เพราะที่พูดมาไม่มีในเกมนี้เลย ตีซะว่าเป็นเกมต่อสู้ไปเล่นขำๆ แต่ก็ขำไม่ค่อยออกนะ เก้าร้อย กว่าบาทเนี่ย เพราะตอนนี้ตัวละครมีแค่ สิบหก ตัว ถ้ามีประมาณ ยี่สิบ ตัวขึ้นไปอ่ะ น่าจะคุ้มกับราคาอยู่ครับ หรือแฟนๆที่เคยเล่น WrestleFest และชอบอ่ะ ไม่ต้องคิดมากครับ เกมนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปั้ม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ